มีหวาดส้มสักอันไหม
เฮ้ย ไหลไหลไหลกูไหล
เฉีย
ไปไปไปต่อ แม่ง
ได้ได้ได้
แต่ละคนของสะสม
มองนะเฮ้ยเฮ้ย
เหล้า
เนอะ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 
สวยเติร์ก
กินบ่อย
ออเลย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  ทำ
ไซเลนเซอร์มีอันตีแล้วด้วย เฮ้ย
โอ้กูอันตีใหญ่ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะไหล บอส
โอดีได้ไหมโอดีจ่ายหมดแล้ว โอดีจ่ายหมดแล้วโอดีจ่ายหมดแล้ว
ไม่ได้กูไม่ได้
ตีอยู่ตีให้อยู่ตีให้อยู่โอตีโอดีให้อยู่
โอ้
สวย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 
ไว้ โอเค
ดีเก็บดีเก็บ
ไอ้เหี้ยตารางแม่งตีจนมานากูหมดเลยสัตว์เอ้ย โอเค
นี่นับมา
มันแท้มันแท้
บอสโดนอยู่นะ
อยาก จะไป
เฮ้ย
เข้าได้ป่ะเข้าได้ป่ะเข้าได้ป่ะ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแม่งโคตรจังไร ไอ้ญี่ปุ่นมาสร้างบ้านที่ไทยเลย หาตังค์ก่อนนะหาตังค์สร้างบ้านก่อนนะ
โอ้ย
เชี่ย
ระวังระวังลายแบ็กนะ
เออเออเออ
โอ้
สวยที่สวย
นานๆจะไปเกมแบบเรา Stomp สนุกอย่างนี้
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower.